สัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ
ตั้งแต่ครั้งเนี่ย ผมไม่เต้าเฮามาตั้งไหน ไปต่ำไตตั้งแต่
อเวจี ตักถึงภควา พรหมลง พรหมลง อนันตา แสนสุดจักรวาล หาตี้สุดตี้เส้งว่าได้
อ๋อ ก้อยๆ เอากี่ปุ่นพุกเสียเปิ้นน่ะ นั่งเถอะเปิ้นพอนะ มาปะตาอนุโมทนา ป้อ ป้อ พร้อม สาธุการสมมุติเอาน้ำไปมาให้มัน สาธุอนุโมทนา ก็โดยอันนั้นเป็นปฐติบหยาดน้ำ ถ้าจ่อยยี่ไหม ปะตาอนุโมทนา จมจื่น สาธุ เย็นจมบาน สมบุญสิ่งกินตาน อวิน แห่งผู้ข้าน้อยตังหลาย ถ้าต่อไว้ในกัน ในตี้ข้ากาลาปางวันนี้ยามนี้ จึงได้ลาถวาย สาธุ ศีลห้าก็ได้ ศีลห้า มะยัง ภันเต
สาธุ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะติ ปัญจะ สีลัง ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะติ ปัญจะ สีลัง ยาจามะ ยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะติ ปัญจะ สีลัง ยาจามะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ใส่ปุ๋งหม้อเดียวมันเอาเป็นทันเบี้ย ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง
ถ้าเจ้าละเสียใส่หัวก็ได้ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสะระณะกัมมะนัง นิฏฐิตัง
อามา ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กำก็เจ็บก็ปัน อทินนาทานะ เจ็บให้ไปมา อทินนาทานะ เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อทินนาทานะ เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยา มิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ โอ้ บาดเจ็บผีมาส่งตักหาวนะ โอ้ แป้ยาว แคมยาว ว่าแหละ แป้ยาว แคมยาว
แป้ยาว แคมยาว
โลภะ โทสะเนี่ย ลมมาเนี่ย นิพพานะปัจจโย โต นิจจัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง
สาธุ สาธุ สาธุ
จนมากาลนี้นะ เลยสร้างพัด
กะระณียะมัตถะกุสะเลนะ ยันตัง สันตัง ปะทัง
ก็จ้วยกั๋น
ตุ จุจาสุ
ควรหยาดน้ำกั๋น สาธุ อนุโมทามิ อิทัง โว ปะสาทะ สัทธา ทาเนนะ ยัง ยัง อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหากัง ขิปปัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา หยาดน้ำนะ จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ดีแล ส่วนดังอันจะในวันนี้กว่าเป๋นวาระวันดี สิ อย่าไปหยาดน้ำ น้ำมากำน้ำก็เสี้ยง หยาดก็เดี๋ยวปะ ปะ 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 เก่าเกื้อว่าลาวีสังขารปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว นาวังกะปีใหม่แก้วพญาวันมาจุจอดรอดถึงแก่สมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายมวล วันนี้บังเกิดหมายมีป้อพญาทิพมนต์ เป๋นเก๊าพร้อมกับโดยศรัทธาตายกาไปเมืองว่าเจียงคางนานาติสาอนุติสาตังหลายมวล จุผู้จุคนต่างผู้ต่างคน ก็เป๋นเก๊าเป๋นเจ้ามูลศรัทธาก็ได้จวนกั๋นมาตกแต่งน้อมนำมายังข้าวน้ำโภชนาอาหาร กิลานะปัจจัยไตยวัตถุตานตังหลายมวลฝูงนี้ น้อมนำมาถาปนาถายเป๋นตานเดินเปิดจากอุทิศนาบุญกุศลผลบุญกุณตานมวลฝูงนี้ไปจุจอดรอดถึงมเหสีขาเตวบุตรเตวดาตนรักษายังดอยม่อนปางหนาว รัตนม่านอ่องฐานะแตนตี้นี้ <clears throat> จิจะจวนกั๋นมาโอกาสแก่จิถาปนาถายเป๋นตาน จึงเอาน้ำและไฟไหลหลั่งลงตัดสองนาพระสุธาแผ่นดินนั้นนี้หนาว่าได้ 240,000 โยจนะ เป๋นสักขีพยานนาบุญกุณตานตันตังหลายมวลได้มาถาปนาถายเป๋นตานแล้ว ก็ขอจุ่งจะเป๋นหิตาสุขะประโยชนะอันยิ่งโยชน์ หื้อเกิดเป๋นประโยชน์ตันใจ๋ในปัจจุบันจาตินี้ อนาคตาอันจะมาปางเข้าไปไปหน้า หื้อเกิดก๋ายเป๋นอันเกินเงินเกินคำ โขเงินโขคำ สุวรรณนาวาเรือสะเปาคำลำอันประเสริฐ อาจจะนำต้านตังหลายได้ว่ายขี่ข้ามออกจากวัฏสงสาร หื้อได้ถึงเนรปานเป๋นตี้แล้ว หื้อเกิดก๋ายเป๋นหนังม้าแก้วตั๋วจื้อว่าอาสนัย ปัทยา คือเขาหอวิสุทธิกว้างต่อมรรคผลาต่อเนรปาน แม่นจะเตียวไปมาเกิดตายในโลกาวัฏสงสารหลายจาติ อย่าได้ประมาทป้อแม่ครูบาอาจารย์แก้วสามประการ หื้อได้กระทำบุญหื้อตาน รักษาศีลเมตตาภาวนาไปใจ๋ๆ เข้าใกล้ต่อเวียงแก้วยอดมหานิรปาน นาบุญกุณตานมวลฝูงนี้มีมาก นำมาเถิง เจ้าอุทิศฝากไปหายังมเหสีขาเตวบุตรเตวดา ตนรักษายังดอยหม่อนปางหนาวตี้นี้เป๋นเก๊า พร้อมก็โดยพรหมเต ตนรักษายังน้ำตี้กิ๋นดินตี้อยู่ ตนรักษายังไฮ่นาตากาจ๊างม้าและวัวควาย ตนรักษาปุคคละหญิงจาย ตนไปก่อนหน้าและมาตามหลัง มีพรหมเตวดา รุกขเตวดา ปัพพตาเตวดา ปะทะทิพย์สุดต้องอธิษฐานนะ ได้อ่องเปิ้นกูเมียวเมียว ได้กัดได้เย็นวันเมืองเฮา เป๋นว่าเป๋นไตเป๋นมานกู้ภาษา สักกามาวาจาระ พญาอินตา ตะกะจีเยสะสะละ พญาอินตา พญาพรหม พญายมมหาราช ตังพญาครุฑ พญานาค นำปาลาไม้ไอสน เต้าจตุโลกปาลาตังสี่ นางนาคไทยธรณี นายหนังสือสิริกุตามาตย์ยมราชมี 32 ตน ตนจำบุญและจำบาป ตนจำน้ำเต้าหยาด และหมายต้านจุมาภัตตา สาธุอนุโมทนาบุญกับด้วยต้านตังหลายแล้ว จุ่งนำมายังหิรัญญาสุวรรณ ลานเงินลานคำ สนามจำเจือไว้ ตกน้ำอย่าหื้อไหล ไฟลามอย่าหื้อไหม้ สายาวานุปายินี ว่าเป๋นประดุจจะดังลมและเงา จอมเผียนเนื้อเต็มตนตั๋วไปกู้เจนกู้จาติ ตราบต่อเต้า เข้าสู่เวียงแก้วยอดมหานิรปาน นาบุญกุณตานมวลฝูงนี้มีมาก เจ้าอุทิศฝากไปหายังอายาโกอายากา ป้อเฒ่ายียัง แม่เฒ่าเอ่ย แม่เฒ่าปันน่ะ ไว้ละ ปี้น้องไผปี้น้องมันน่ะ ป้อเฒ่ายียังมา แม่เฒ่าปัน พร้อมกั๋นโดยหมู่ปี้จุมน้อง ป้อแม่ไผก็แม่มัน เจ้าอุทิศนาบุญไปหายังปิตามารดา ป้อและแม่ มีเกยสายครูบาอาจารย์ หลายสะฟังได้สั่งสอนธรรม ขอนาบุญนำไปจู้จอด เถิงป๊นสองหม้อเปลวไฟ ป๊นวิสัยตี้ไหม้ ขอหื้อได้เถิงสุขกับตังสรรพสัตตากนานาหลายมวลหมู่ สัตว์โตอยู่ในน้ำและเหนือดิน สัตว์โตบินบนอากาศ สันติจานตั้งใจ๋ฆ่าก็ดี อสันติจานบ่ได้ตั้งใจ๋ฆ่าเสียนั้นก็ดี เวเรนะโตมีกรรมมีเวร อเวเรนะโตหากรรมหาเวรบ่ได้ ขอนาบุญมวลฝูงนี้จุ่งไปจู้ไปจอด หื้อเขาสะตอดกรรมเวร <coughs> สุขสถิตต่อเต้าหลอดเวียงแก้วยอดมหานิรปาน นาบุญกุณตานมวลฝูงนี้มีมาก เจ้าอุทิศฝากไปหายังพญาท้าวข้อเจ้าตังแปด อันพัดเตียวแวดไปมาในตวาทสา 12 ราศี มีติจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ราหู เกตุ นาคาวาสตังเก้า นักขัตตฤกษ์เจ้ามี 27 โต โตใดเป๋นอหิมรณะ เคราะห์โตร้าย หื้อได้หลีกฝีค่ายหนีไกล โตใดเป๋นโสจยามหาลาภ อันถูกเนื้อพึงใจ๋ ไหลหลั่งถังตกลงมา ตัดสองหน้ากองตา แห่งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตังหลายมวล แม่นจะอยู่หื้อได้มีใจ๋ แม่นจะไปตี้เศร้าได้มีสุข มีโจคมีลาภ ชนะผาบแพ้อมิตรมานะศัตรู อุปัทวะกังวลอันตราย ขอเกณฑ์เน้นตาอุบัติพยาธิโรคา นานาโรคา นานาพยาตังหลายมวล จุ่ระงับหายไปซ้ำ เหมือนดังน้ำกิ่งตกจากใบบัว ปาริสุทโธ เสเจียงคานเดือดแล้ว ปานดังได้อาบแล้วน้ำบ่อแก้ว อันจื้อว่าอนุมาตัสสะละหมื่นข้าปันตีนั้น จุ่งจะมีเตี้ยงแต๊ดีๆ โย สุทินนากาโล ก็เป๋นกาละกึ่งคนยามดี สีวิเศษหมายเมต มีพระติรัตนะผันแผ้วพระแก้วสามประก๋าน ก็มีธรรมะเมตตาปฏิคันหันตุไว้นา รับเอายัง เอาอารามมัน รับเอายังสัพพะไทยวัตถุทานอันประเสริฐ อันบังเกิดด้วยเจตนาอันหมดใสแห่งสูต้านตังหลายแล้ว ก็เตสนาไว้เป๋นผละผลแก้วเจียงคานสามสิ่ง คือว่า ทิฏฐธัมมเวทนิยะ ยิ่งตันใจ๋ อุปจาติเวทนิยะ หื้อได้ปรากฏในจาตินี้และจาติหน้า อปรัมปราเวทนิยะ ได้ไปอยู่ถ้า <coughs> อมตะมหานิรพานในอนาคตกาลอันจะมาปางเข้าไปไปหน้า พร้อมเมื่อพระเจ้าฟ้าสองต๋นสองพระองค์ คือว่าพระโคดมอันจะมาจุมนุมคุ้มถ้าแต่พระสิริอริยเมตไตรยะเจ้า ต๋นจะลงมาโผล่ปางเข้าไปไปหน้าในยากายกานั้น จุ่งจะมีเตี้ยงแต๊ดีๆ สมดังในยาบาทคาถาปาลีอันพระมุนีเมตตาว่า ทุกขาโรคาภยาเวรา โสกา ศัตรู จุปัททวา อเนกา อันตรายา <coughs> ปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสวา สะตะวัสสา จะ อายุ วะ จีวะสิทธิ ภะวันตุ โว นิพพานะปัจจโย โหนตุ โว นิจจัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง
สาธุ สาธุ
อิมัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจโย
โหนตุ โน นิจจัง
อิมัง
สีละกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง
อิมัง
ภาวนากัมมัง นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง
ยังกิญจิ
กุสลัง กัตตะปัง กัมมัง สัพเพหิ กะเตหิ กะตัง ปุญญัง โน อนุโมทันตุ สุณันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง
ฐาเน อธิกาตา
ทีฆายุกา สะทา โหนตุ
สัพพะสัตตานัง
สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตาปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ
สัพเพ
อญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ
สัพเพ ปิสา
สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ
สัพเพ นัก
ขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ
สัพเพ เทวา
สัพเพ อินทา สัพเพ พรหมา สัพเพ ยมราชา สัพเพ จตุโลกาปาลายาจา สัพเพ ธรณีสีกุตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ
สัพพะสัมปะตินัง สะมิชฌันตุ Ārogyā
paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsa paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ.
ကုသိုလ်မီးတီႈၼႆႈ
မီးယႂ်ႇမီးၼမ် ႁဝ်းၶႃႈသတ်ႉတၵႃႇ လႆႈသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ ၸဵမ်ၽီၸဵမ်သၢင် ၸဵမ်သတ်းၸဵမ်ၵူၼ်း ဝေႇၼေႇယသတ်ႉတဝႃႇ
ၼႂ်းၸၵ်ႉၵဝႃႇလ
ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵဝႃႇလ တင်းသဵင်ႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈႁပ်ႉၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီ ၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉၼေႃႈ။ သႃႇထု
သႃႇထု သႃႇထု။
မီးယႂ်ႇမီးၼမ် ႁဝ်းၶႃႈသတ်ႉတၵႃႇ လႆႈသၢင်ႈပႃႇရမီႇမႃး လၢႆသႅၼ်ၵမ်ႇၽႃႇ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၼႆႉ ၸဵမ်ၽီၸဵမ်သၢင် ၸဵမ်သတ်းၸဵမ်ၵူၼ်း ဝေႇၼေႇယသတ်ႉတဝႃႇ ၼႂ်းၸၵ်ႉၵဝႃႇလ ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵဝႃႇလ တင်းသဵင်ႈ ၶႅၼ်းတေႃႈ ႁူမ်ႁူမ်ၸူမ်းၸူမ်း သႃႇထု ဢၼုမေႃးတၼႃႇ လႆႈႁပ်ႉၵုသူဝ်ႇၽွၼ်းလီ ၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်သဵင်ႈသဵင်ႈ သေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။
ၵျႃႉယဝ်ႉၶႃႈ ပႄႉယဝ်ႉၶႃႈ
ၶႅမ်ႉယဝ်ႉၶႃႈ ဢွင်ႇယဝ်ႉၶႃႈ မျၢတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ၽြႃးမျၢတ်ႈ တြႃးမျၢတ်ႈ သင်ႇၶႃႇမျၢတ်ႈ တႃႇၼမျၢတ်ႈ သီႇလမျၢတ်ႈ ၽႃႇဝၼႃႇမျၢတ်ႈ။
ၽြႃးဢွင်ႇ
တြႃးဢွင်ႇ သင်ႇၶႃႇဢွင်ႇ တႃႇၼဢွင်ႇ သီႇလဢွင်ႇ ၽႃႇဝၼႃႇဢွင်ႇ လေႃးၵိယသမ်ႇပတိဢွင်ႇ လေႃးၵုတ်ႉတရသမ်ႇပတိဢွင်ႇ လေႃးၵိယပိၺ်ႇၺႃႇဢွင်ႇ လေႃးၵုတ်ႉတရပိၺ်ႇၺႃႇဢွင်ႇ။
လူတ်ႉငိုၼ်းလူတ်ႉၶမ်းဢွင်ႇ
ႁိူဝ်းငိုၼ်းႁိူဝ်းၶမ်းဢွင်ႇ ၶူဝ်းငိုၼ်းၶူဝ်းၶမ်းဢွင်ႇ ၶူဝ်းၵႅဝ်ႈၶူဝ်းသႅင်ဢွင်ႇ ႁေႃငိုၼ်းႁေႃၶမ်းဢွင်ႇ ထၢတ်ႈငိုၼ်းထၢတ်ႈၶမ်းဢွင်ႇ ၽြႃးငိုၼ်းၽြႃးၶမ်းဢွင်ႇ ၵျွင်းငိုၼ်းၵျွင်းၶမ်းဢွင်ႇ ၵွင်းမူးငိုၼ်းၵွင်းမူးၶမ်းဢွင်ႇ ဝဵင်းငိုၼ်းဝဵင်းၶမ်းဢွင်ႇ ဝဵင်းသိၼ်ဝဵင်းထမ်းဢွင်ႇ ဝဵင်းၵုသူဝ်ႇဢွင်ႇ ၼိပ်ႉပႃႇၼသိူဝ်းသႃႇ ဢွင်ႇၵတ်းယဵၼ် ၼိပ်ႉပႃႇၼသိူဝ်းသႃႇ ဢွင်ႇၵတ်းယဵၼ် တေလႆႈႁွတ်ႈၸွတ်ႇထိုင် ၼိပ်ႉပႃႇၼသိူဝ်းသႃႇ။
ၵႃႈတၢမ်ႇၵႃႈၶႃႈယဝ်ႉ။
တႃႇၼမျၢတ်ႈ သီႇလမျၢတ်ႈ ၽႃႇဝၼႃႇမျၢတ်ႈ
ႁဝ်းၸဝ်ႈၶႃႈ
တင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ယႃႇတူၵ်းႁူင်တူၵ်းႁၢႆ ၽီႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ၵူၼ်းႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ သတ်ႉတဝႃႇႁိမ်ဢမ်ႇလႆႈ ယွၼ်းၽၢၵ်ႇၽင်ဝႆႉ ၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈ တေႃႇတဝ်ႈႁွတ်ႈ တီႈႁွတ်ႈသိူဝ်းသႃႇ ဢမတ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တီႈၵတ်းယဵၼ် သေၵမ်းလူၺ်ႈတႃႉၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။
ၶမ်းၸဝ်ႈၶူးဝႃး
ၼႂ်းၵၢမ်ႇတြႃးသၢမ်ယိူဝ်ႈ ၵူဝ်လႆႈပိူင်ႈၽိတ်းၵႂႃႇ ဢထမ်ႇမသယိူဝ်ႈ ၶိူင်ႈၼႂ်းႁိူဝ်ႈမူတ်းၸၢင်ႇ
တူဝ်ၶႃႈၸင်ႇၵႂၢမ်းမၢင်ၵူၵ်းဝႆႉ
ထူၼ်ႈသၢမ်သၢင်ႇ ဝေႇတၼႃႇၵႂၢမ်းယေႃး ယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈတီႈၶႃႈဢေႃႈ။
ၸတ်ႉတႃႇရေႃး ထမ်ႇမႃႇ ဝတ်ႉထၼ်ႇတိ ဢႃႇယု ဝၼ်ႇၼေႃး သုၶင်ႇ ပလင်ႇ။
သႃႇထု သႃႇထု။
ဝႃႈတူၺ်းလူး ၼႆႉ လူမ်းမႃးပဝ်ႇၼႆႉ လမ်ႇပေႃးပၼ်ႇၵႂႃႇပၼ်ႇမႃးၼႆႉ သႃႇ
သႃႇ။
ဢွင်ႇတႄႉဢွင်ႇဝႃႈ။